สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยจะมาพูดถึงวิธีการทำกล้วยฉาบอีกแล้วนะคะ มีหลายคนที่สอบถามเข้ามานะคะว่าทำอะไรยังไง แล้วก็สั่งซื้อมีดทางไหนนะคะ มีดสไลด์กล้วยค่ะ วันนี้จอยจะมาพูดสรุปในคลิปนี้นะคะ ไปติดตามชมกันค่ะ ค่ะ การเลือกกล้วยของจอยก็จะเลือกเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ที่แก่จัดแล้วก็ดิบจริงๆนะคะ วิธีการทำของจอยก็คือปลอกเปลือกออกมา เปลือกกล้วยนะคะ แล้วก็นำมาแช่น้ำไว้ เราใส่น้ำเกลือไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ต่อกล้วย1ถังนะคะ จะช่วยลดน้ำยางในกล้วยออกด้วย มันจะไม่ฝาดนะคะ เราสามารถปอกแล้วก็แช่น้ำทำได้เลยค่ะ เคล็ดลับความหอมของกล้วยฉาบของจอยนะคะ ที่แบบทำแล้วลูกค้าติดใจก็คือเนี่ยค่ะ จอยเพิ่มการใส่เนยลงไป เนยก็ไม่ใช่ใช้เนยมาการีนอะไรพวกนั้นค่ะ พวกนั้นแพงเนาะ เราก็จะมาลดต้นทุนในการใช้เนยกัปตันถุงหนึ่งก็อยู่ที่ราคาประมาณ 65 บาทนะคะ แล้วแต่พื้นที่ 65-70 ไม่เกินนี้ค่ะ ค่ะ วิธีการทำเราก็ใช้ไฟกลางค่อนข้างไปทางแรงนะคะ แต่ไม่แรงมากค่ะ มันจะทำให้กล้วยฉาบเราไหม้ค่ะ เราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดเลยนะคะ แล้วก็ใช้ตะแกรงนะคะ นำกล้วยของเราที่เราสไลด์ลงไปลงไปในน้ำมันร้อนๆลงไปใหม่ๆค่ะ เราอย่าเพิ่งไปคนหรือว่าไปอะไรเขานะคะ เราให้เขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งก่อน แล้วเราก็ใช้ตะแกรงของเราเนี่ยค่อยๆคลี่ของกล้วยที่ติดกันนะคะ ออกมานะคะเนี่ยค่ะ พอเขาโดนความร้อนเขาก็จะหลุดออกจากกันเอง แต่เราก็ต้องช่วยโดยการเขี่ยๆด้วยนะคะค่ะ เราก็ต้องดูปริมาณในการใส่ด้วยว่าน้ำมันของเราเยอะหรือน้อยนะคะ ถ้าใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะติดแผ่นกล้วยฉาบเราก็จะไม่สวยค่ะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ กล้วยฉาบที่ได้ที่แล้วสีมันก็จะออกเหลืองๆนะคะ กรอบๆนะคะ แบบนี้เลย ใครสนใจมีดสไลด์นะคะ จอยจะให้ไลน์ไปทางใต้โพสต์นี้นะคะ ใต้คลิปนี้ ลองไปติดตามมาทักมาค่ะ เดี๋ยวจอยจะแนะนำให้มีดสไลด์ที่ช่วยให้เราสามารถทำกล้วยฉาบได้เยอะทันต่อเหตุการณ์ ขายให้ดีๆ ปังๆ จ้า